การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่สองรอบหนึ่งปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นายลาภิษนามไพร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ อายุราชการจนถึงปัจจุบัน สิบ ปี สอง เดือน ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่ หก ตำบลราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ผู้อำนวยการโรงเรียนนายชนะศึกกินดาศรี มีรองผู้อำนวยการสองท่านคือ นายลาภิษนามไพร และนายวิไลทุมแต้ม จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น หกสิบเก้า คน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน แบ่งการบริหารงานออกเป็น ห้า กลุ่มงานประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพที่เห็นผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ ได้แก่ งบประมาณในการจัดสร้างโดม โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก โดยได้ระดมทุนผ้าป่าทั้งสิ้น สามจุดแปด ล้านบาท งบสร้างสะพานลอยและขยายถนนปรับบริบท ไฟส่องสว่าง งบทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นงบของทางหลวงสุรินทร์ โดยความช่วยเหลือจากท่านธีรทัศน์เตียวเจริญโสภา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกปฏิบัติหน้าที่กระทรวงมหาดไทย ท่านผอ.จิรพันธ์เพียรมี ท่านรองสัญชัยสังทอง ขึ้นทะเบียน ที่สาธารณประโยชน์ป่าหนองเกวียน เป็นที่ดินของโรงเรียนโดยความช่วยเหลือจากท่านธีรทัศน์เตียวเจริญโสภา รองสัญชัยสังทอง อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก ปัจจุบันกำกับติดตาม โดยท่านผู้อำนวยการชนะศึกจินดาศรี ดำเนินการของงบสร้างสนามกีฬามาตรฐานระดับอำเภอ งบประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาท โดยท่านผอ.ชนะศึกจินดาศรี ท่านดอกเตอร์สสปกรณ์มุ่งเจริญพร เป็นผู้ดำเนินการ ดำเนินการเปิดหลักสูตร สาม หลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรเตรียมหมอน้อยนายร้อยทหารสำหรับนักเรียนม.ต้น สอง หลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสำหรับม.สี่ สาม หลักสูตร Smart Classroom ห้องเรียนหมอทหารข้าราชการตำรวจ โดยความร่วมมือและสนับสนุนโดยประธานกรรมาธิการสาธารณสุข มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ การประชุมสัมมนาศึกษาดูงาน กิจกรรมสัมพันธ์ร่วมกับผู้บริหารในสหและต่างสห นอกจากนั้น ยังได้ระดม ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และขอความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อความเจริญก้าวหน้าของลูกหลานชาวรามรัฐ จนเกิดผลงานทำให้ครูนักเรียน เกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านการบริหารจัดการศึกษาจนได้รับ เกียรติบัตรและผลงานสำเร็จการศึกษาในระดับต่างๆ